พี่อาร์มครับแม็กเพลาเดิมบรรทุกของโปรเนี่ยข้อดีเป็นยังไงบ้าง
โอ้แล้วถามถึงข้อดีเนี่ยวันนี้จะพูดหมดหรือเปล่าแต่เอาข้อหลักๆเลยนะข้อหลักแม็กบรรทุกเพลาเดิม
ครับ
ของโปรเนี่ยเราทำเองนะเราออกแบบเองผลิตเองจุดเด่นของมันเนี่ยแน่นอน เอฟ ซี นี่รู้กันอยู่แล้ว
สี่อ๋อ
ความหนาความทนและก็ความสวยอันนี้สามเรื่องหลักๆเลยนะอย่างความหนาเนี่ยถ้าเราสังเกตดูก็ได้เลยตรงเนี้ยนะครับตรงก้านมันเนี่ยซึ่งถ้าเกิดเราวัดดูเนี่ยคือเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันเนี่ยหนากว่าแม็กธรรมดาทั่วไปซึ่งธรรมดาอยู่แล้วมันมันจะหนากว่าเขาเรียกว่าหนากว่าแม็กแม็กซิ่งอยู่แล้วแต่ของเราเนี่ยเป็นแม็กบรรทุกเพลาเดิมนะครับก็จะหนากว่าเจ้าที่อยู่ในตลาดทั่วไปอีก แล้วหน้ากว้างตรงนี้นะครับก็จะมีหน้ากว้างอยู่ที่แปดนิ้วนะครับ อ่าหน้ากว้างของมันเราจะวัดข้างในตรงนี้นะครับ อ่าข้างในของมันตรงนี้จากขอบข้างในตรงนี้ถึงตรงนี้ จะมีหน้ากว้างอยู่ที่แปดนิ้วนะครับส่วน off เนี่ย off สิบสี่พูดง่ายๆเลยก็คือเขาเรียกว่ามันจะเต็มซุ้มจะไม่ผุบเข้าไป
อืมอืม
จะไม่ยื่นออกมาเขาเรียกว่าเต็มซุ้มแก้มของยางเนี่ยจะออกมาเต็มซุ้มแต่ผิวยางเนี่ยจะไม่ออกมา
อ๋อเรียกว่า
เพราะฉะนั้นใส่แล้วคือหนึ่งเลยเต็มเท่
สูงแน่นอนพอดีแน่นอนอืม
สวยแล้วก็ไม่โดนตำรวจจับอ่าปลอดภัยตรงนี้ด้วยใช่
อ่าก็อัน อันนี้คือข้อดีเลย
วิ่งใช่วิ่งงานสบายไม่ต้องมาเสียตรงเสียตังค์เรื่องเข้าดงเข้าด่าน
เรียกว่ามั่นใจปลอดภัย
คือ ใช่แล้ว